สวัสดีครับเพื่อนๆ และในที่สุดตอน สิบสาม ของ DOM_Studio ก็ได้มาถึงแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจในวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าคุณ DOM_Studio เนี่ยฟิตจัดๆ ก็หวังว่าวันนี้คุณ dafuqboom ก็จะไม่ได้ฟิตลงคลิปตามนะครับ ถ้าลงตามผมบอกเลยไม่ได้นอนแน่ๆผมเนี่ย ใน อี พี ที่ สิบสาม เปิดฉากมาเราจะอยู่ที่ใต้ดินครับ ซึ่งในฉากนี้เราจะวิ่งตาม cameraman คนหนึ่งแล้วก็ Drillman อีกคนหนึ่งครับ ซึ่งข้างหน้าของเราตัวที่กลิ้งหลุนๆอยู่ก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากพี่รัตดิวแมนนั่นเอง โดยพี่รัตดิวแมนได้กลิ้งขุดเปิดทางให้กับพวก Point of View Cameraman แต่ผ่านมาสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเกราะของพี่รัตดิวแมนก็หลุดออกมา เท่านั้นยังไม่พอ ตัวของสว่านเนี่ยก็หมุนติดๆขัดๆอีกด้วย พี่ดิวแมนของเราก็เลยอาสานำชุดเกราะมาใส่ให้ แล้วก็ทำการซ่อมหัวของสว่านที่ติดๆขัดๆส่วน cameraman ที่อยู่กับเรา เขาก็จะชี้ขึ้นไปข้างบน อารมณ์ประมาณบอกว่าเมื่อเราจะมาถึงแล้ว โดยที่ด้านบนก็ดูเหมือนจะมีเหลืองนะครับ เพราะว่าชี้ไปปุ๊บแผ่นดินข้างบนก็จะเกิดอาการสั่นขึ้นมาทันที หลังจากนั้นเราจะหันกลับมาหาพวกดิวแมนครับ ซึ่งตอนนี้พี่ลาดิวแมนได้ใส่เกราะเต็มยศแล้ว ผมบอกเลยว่าเท่เอามากๆเลย พอหลังจากที่ซ่อมสว่านเสร็จนะครับ พี่ดิวแมนก็เอาสว่านใส่คืนพี่ลาดิวแมนทันที พี่ลาดิวแมนก็ม้วนตัว พร้อมกับกลิ้งด้วยความเร็วเพื่อขุดขึ้นไปด้านบน เพื่อเปิดทางให้กับพวก Point of View Cameraman ได้ปีนขึ้นมานั่นเอง โดยเมื่อ Point of View Cameraman ได้ปีนป่ายขึ้นมา โอ้โห นี่มันสงครามชัดๆ โดยที่ทางซ้ายมือเราจะได้เห็น cameraman คนหนึ่งที่เอามีดมาปักหัว Skibidi Toilet ส่วนตรงกลางเราจะได้เห็น Titan Drillman แล้วก็ยังมี Strider Skibidi Toilet อีกด้วย ส่วนข้างบนฟ้าก็มีเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet บินอยู่ ผมบอกเลยว่านี่มันสงครามชัดๆ โดยเมื่อพวกเราขึ้นมาได้นะครับ ตัวของพี่ดิวแมนเนี่ยก็จะวิ่งนำหน้าไปไกลเลย โดยที่ตัวของ Point of View Cameraman ก็จะวิ่งตามไปติดๆ ในจังหวะที่เราวิ่งมานั่นเอง เราจะได้เห็นพี่ลาสปีเกอร์แมนตัวหนึ่งที่สู้ได้อย่างเท่มากๆเลยครับ พี่แกเนี่ยโดน Skibidi ลุมสองตัว แต่ว่าพี่แกเนี่ยก็กดชักโครกไปได้หนึ่งตัว แถมหันมาถีบเจ้า Police Skibidi Toilet ล้มคว่ำไปเลย และในจังหวะนั้นเอง เราจะได้เห็น cameraman คนหนึ่งที่ล้มมาขวางทางเรา ก่อนที่หลังจากนั้นเราจะโดนฟาดด้วยไม้เบสบอล แต่ดูเหมือนว่าแค่โดนฟาดก็ยังไม่พอนะครับ โดนถีบไปเต็มๆอีกหนึ่งที นี่กะจะไม่ให้ลุกเลยหรือไง โดยที่เจ้าของลูกถีบอันสวยงามนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่ว่าเป็นเจ้า Mutant Skibidi Toilet นั่นเอง ที่คราวนี้แกมาพร้อมกับไม้เบสบอลคู่ใจ แล้วแกก็พยายามจะเอาไม้เบสบอลมากดที่คอของเรา ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้มีหอกปริศนาโผล่มาปักหัวเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตุเย่ไป ซึ่งตอนที่เจ้านี่ตายดูเหมือนตาของมันจะไฟดับลงด้วยครับ แต่ในจังหวะที่เราหันไปหาว่าใครช่วยเราเอาไว้ พี่ cameraman ที่ช่วยเราเอาไว้ก็โดนทิ้ง bomb โดยเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ตุเย่ทันที โดยที่ซีนนี้จะมี cameraman คนหนึ่งที่อยู่ทางขวา ที่กำลังเดินกระเพกกระเพกอยู่ด้วย หลังจากนั้นเราจะลุกขึ้นมาพร้อมกับไม้เบสบอลที่เราขโมยมา ผมหมายถึงยืมมาน่ะ คราวนี้แหละมีอาวุธเข้ามือแล้วขอฟาดสักที ซึ่งเหยื่อรายแรกของเราก็ไม่ใช่ใครอื่น คือเจ้า Acid Skibidi Toilet ที่พ่นพิษฆ่าเพื่อน cameraman ของเราไปนั่นเอง พี่ Point of View ของเราไม่รอช้า วิ่งเข้าชาร์จเต็มกำลังพร้อมกับไม้เบสบอลที่ยืมมา ตรงเข้าไปฟาดหัวเจ้า Acid Skibidi Toilet ไปหนึ่งที พร้อมกับกดชักโครกต่อเลยอย่าให้มันตั้งตัวทัน แต่ทันใดนั้นเอง เจ้า Gatling Gun Skibidi Toilet ก็โผล่ขึ้นมา แล้วมันก็กราดยิงใส่พี่ Point of View Cameraman ทันที บอกเลยว่าฉากนี้ต้องวิ่งหนีตาย พี่ Point of View กระโดดเข้าไปหลบกระสุนในป้อมเก่าๆ โดยในฉากนี้เราจะเห็นเพื่อนๆ Cameraman ของเราโดนกระสุนตายไป สอง ตัว พอพี่ Point of View Cameraman ของเราชะโงกหน้าขึ้นมาดู เจ้า Gatling Gun Skibidi Toilet เนี่ยก็ซวยครับ โดนพี่ Titan Drillman ของเราเหยียบตุยเย่ซะอย่างนั้น อะไรมันจะตายง่ายตายดายขนาดนั้น โดยในฉากนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ บนท่อส่งน้ำมันนี้จะมี Cameraman ตัวหนึ่งที่ต่อสู้กับ Skibidi Toilet อยู่ด้วย ซึ่งพี่แกเนี่ยก็ออกฝีไม้ลายมือคล้ายๆกับศิลปะการต่อสู้กังฟูอีกด้วย ว่าในจังหวะนี้เอง เราจะได้เห็นเจ้า Rocket Skibidi Toilet ที่ยิง rocket มาใส่ขาพี่ Titan Drillman ครับ บอกเลยว่าโดนไปเต็มๆ แต่ว่าพี่ Titan Drillman นั้นถึกจัดแทบไม่เป็นอะไรเลย โดยที่พอเราหันกลับมา เราจะเห็นอาคารแห่งหนึ่งที่เขียนว่า Skibidi Laboratory Base สี่ หรือก็คือฐานห้องปฏิบัติการ Skibidi สี่ โดยข้างหน้าของเราก็จะได้เห็นบุคคลที่คุ้นเคยอย่างมาก ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็น Cameraman กับ Drillman ที่อยู่กับเราในช่วงต้นนั่นเอง ส่วนพี่ Point of View Cameraman ของเราก็ไม่รอช้าครับพอเห็นดังนั้นก็รีบกระโดดจากป้อมทันที แต่ชะอ้าวพี่กังฟู Cameraman ของเราร่วงลงมาตุยเย่ต่อหน้าต่อตา โถเอ้ยเมื่อกี้ยังเท่อยู่เลย ในจังหวะที่เราวิ่งอยู่นี่เองครับ เราจะหันกลับไปมองข้างหลังแบบไวๆ ซึ่งเราก็จะได้เห็นพี่ Titan Drillman อัดกับเจ้า Skibidi Toilet อยู่ พอหันกลับมาเราจะได้เห็นหลังไวๆของ Cameraman ในช่วงต้น แต่ว่าเฮ้ยนั่นมันรถ พี่ Point of View Cameraman ของเราโดนรถชน แล้วคนที่ขับรถอยู่ก็เป็น Skibidi Toilet อีกด้วย อะไรกันครับเนี่ย เอาจริงๆ ตรงนี้ผมก็เริ่มอยากรู้แล้วว่า Skibidi Toilet เอาเท้าที่ไหนเหยียบคันเร่ง พี่ Point of View Cameraman ของเราเนี่ยโดนขับพามาไกลมากครับ แต่ในระหว่างที่ห้อยอยู่หน้ารถ พี่แกก็หันไปเห็น Titan Drillman เนี่ยกำลังต่อสู้กับ Skibidi Toilet อยู่ แต่ก็ไม่รู้สู้กันอีท่าไหน พี่แกเนี่ยดันไปถล่มหอบังคับการบินเฉยเลย ซึ่งเศษเหล็กและเศษอิฐเศษปูนเนี่ยก็ปลิวมาใส่หน้ารถเราด้วยนะครับทำให้ผมหวาดเสียวอย่างมากเลยว่าจะโดนพี่ Point of View Cameraman ของเราหรือเปล่า แต่ว่าก็ดูเหมือนพี่ Point of View Cameraman ของเราจะห้อยพระมาดีครับทำให้ไม่โดนอะไรเลย แต่ว่าด้านหลังน้ำมันถังน้ำมัน คือเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยกะจะพุ่งชนถังน้ำมัน ให้พี่ Point of View Cameraman ของเราโดนย่างสดไปด้วยเลย พอพี่ Point of View Cameraman เห็นดังนั้นก็รีบหันกลับมาดูเจ้า Skibidi Toilet ทันที แต่ชะอ้าวมันไม่อยู่บนรถแล้วเว้ย แล้วเราจะเกาะอยู่ทำไมเราเราก็โดดสิเว้ย ก็เรียกได้ว่าเฉียดฉิวเลยนะครับ พอพี่ Point of View Cameraman กระโดดลงมาเนี่ย รถก็พุ่งไปชนกับถังน้ำมันทันที ระเบิดตู้มมันโกโก้คันไปเลย ส่วนพี่ Cameraman ที่วิ่งหนีมาตรงนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าแกจะรอดหรือเปล่า แต่ถ้าวิ่งแกนี่ดูจะเอาฮาอย่างมากเลยครับ หลังจากนั้นพี่ Point of View เราก็ไม่รอช้าครับ รีบปัดฝุ่นลุกขึ้นมาทันที พร้อมกับวิ่งตรงไปยังจุดหมายเก่าของเรา แต่ว่าดูทางขวานั่นสิครับ มีการเตะฟรีคิกใส่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ซะด้วย ผมบอกเลยว่าท่าเตะในอย่างได้ โดยในระหว่างที่เรากำลังวิ่งมานั่นเอง พี่ Titan Drillman ก็กำลังไปซัดกับเจ้า Spider Skibidi Toilet โดยพี่ Point of View Cameraman ของเราจะมาหยุดอยู่ตรงมุมกำแพง โดยที่ด้านหน้าของเราจะมี Speakerman คนหนึ่งที่โดนชนล้มอยู่ด้วยครับ ซึ่งบนหัวของเราก็ได้มีเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet บินลงมาระเบิดตรงนี้พอดี บอกเลยว่าถ้าเดินต่อไปอีกหน่อยสงสัยจะโดนระเบิดตุยเย่ หลังจากการระเบิดสิ้นสุดลง พี่ Point of View Cameraman ของเราก็วิ่งไปต่อ โดยที่ด้านหน้าของเราจะมีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามา แต่ชะอ้าว มี Cameraman ตัวหนึ่งที่ขับรถยกของชน Skibidi Toilet ข้างหน้าตุยเย่ไปเลย แบบนี้ก็หวานหมูเลยเปิดทางให้กันสักขนาดนี้ แต่ทันใดนั้นเอง เจ้า Buzzsaw Laser Airplane Skibidi Toilet ก็ได้มาเบรกเอาตรงหน้าของ Point of View Cameraman ของเราพอดี แต่ทันใดนั้นเอง ก็ได้มีไม้ดูดซ่วมสีขาวปักเข้าที่หัวหนึ่งที ก่อนที่หลังจากนั้นจะโดนปักตา ปักแก้ม ปักหัว แล้วก็โดนไม้ดูดซ่วมระเบิดกลายเป็นน้ำแข็งไปเลย ซึ่งสิ่งที่เจ้านี่โดน ก็จะเหมือนกับตอนที่ สิบ เลยครับ ที่พี่คิริโตะของเรามาช่วย Speaker Woman เอาไว้นั่นเอง โดยในตอนนั้นพี่คิริโตะก็จะใช้ไม้ดูดซ่วมสีขาวเหมือนกัน และมือของเจ้า Skibidi Toilet ก็กลายเป็นน้ำแข็งไปทั้งสองข้าง บอกเลยว่าไม้ดูดซ่วมสีขาวนี่มันโคตร โอ พี พอหลังจากที่เจ้า Buzzsaw Laser Airplane Skibidi Toilet กลายเป็นน้ำแข็ง พี่คิริโตะก็จัดการปิดบัญชีทันที ด้วยการพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วสูงทำให้หัวของมันที่กลายเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเนี่ยระเบิดตุ้มแตกกระจุยกระจายไปเลย โดยหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งไปต่อครับ เพราะว่าฐานของมันเนี่ยอยู่อีกไม่ไกลแล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงก็ได้มี Speakerman คนหนึ่งวิ่งตัดหน้าเข้าไปก่อน เมื่อเราเข้ามาในห้อง เราจะได้เจอกับ Large Speakerman ที่ยืนรอปิดประตูอยู่ โดยพอเราเข้ามาถึง สิ่งแรกที่เราได้ดูก็คือกระดานดำ ซึ่งกระดานดำนี้ก็จะมีรอยขีดฆ่าที่ขีดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง โดยที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขานับอะไร โดยที่บนโต๊ะเราจะได้เห็นฟันปลอมอีกด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ทันสังเกตอะไรมากมาย ก็ได้มีการบุกเข้ามาของเจ้า Stun Gun Skibidi Toilet ที่มีขาเหมือนกับเจ้า Scientist Skibidi Toilet ร่างอัปเกรดในจักรวาลหลักเลย โดยพอพี่แกบุกเข้ามา พี่แกก็เอาขาจับ Large Speakerman แล้วก็โดนไฟช็อตตุยเย่ไปในทันที จากนั้นมันก็มองตรงมาหาพี่ Point of View Cameraman ของเรา พร้อมกับการเล่นกระแสไฟฟ้า เพื่อที่จะช็อตเราให้ตายในทันที แต่ชะอ้าวมีเข็มนาฬิกาแทงทะลุหัวมาก่อน ทำให้เจ้านี่ตายลงในทันที ส่วนคนที่มาช่วยเราเอาไว้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ นั่นก็คือ Elite Cogman ส่วน tvman ที่เดินตามเข้ามาก็คือคุณ Iso Toilet ซึ่งทั้งสองคนเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองครับ คุณ Elite Cogman จะยกนิ้วโอเคให้ Point of View Cameraman ซึ่ง Point of View Cameraman ก็กดไลค์ตอบในทันที หลังจากนั้นเราจะหันกลับมาที่กระดานดำ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่อยู่ที่กระดานดำครับ แต่ว่ามันอยู่ในมือของเพื่อนเรา Speakerman นั่นเอง ซึ่งของที่อยู่ในมือ Speakerman เป็นแฟ้มที่มีชื่อเขียนว่า Skibidi Apocalypse โดยที่ Apocalypse หมายถึงจุดจบของโลก และถ้าหากเราเอาคำว่า Skibidi บวกกับ Apocalypse แล้วก็ เนี่ยจะหมายถึงจุดจบของโลก Skibidi ก็เป็นได้ Speakerman ตัวนั้นที่ได้อ่านอยู่รู้สึกจะตัวสั่นๆ ก่อนที่มันจะปิดแฟ้มลงแล้วก็เงยหน้ามาหาเรา พร้อมกับชี้ไปที่แฟ้มครับ แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีการโจมตีปริศนาโจมตีใส่ Speakerman ทันที ซึ่งการโจมตีนี้มาจากคุณ Elite Cogman นั่นเองครับ โดยที่หน้าของคุณ Iso Toilet ก็ได้เขียนว่า no spoilers หรือที่แปลว่าอย่าสปอย ทำให้ผมเริ่มคิดได้ว่าที่ Speakerman ตัวนี้อ่านแล้วตัวสั่น เป็นเพราะว่าเขาเผลอได้รู้จุดจบของโลกใบนี้เข้าให้ซะแล้ว หลังจากนั้นพี่ Point of View ของเราก็จะโดน Elite Cogman โจมตีใส่ทันทีครับ และในฉากที่ Point of View ลงไปนอนกองกับพื้น เราจะได้เห็น cursor เมาส์ที่ออกมาจากหลังของตัวของคุณ Elite Cogman ด้วย ซึ่งเจ้า cursor เมาส์อันนั้นก็ไปนำแฟ้มมา แล้วนำมาให้ Iso Toilet เผาทำลายนั่นเองครับ ซึ่งพอได้เห็น cursor เมาส์แบบนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงคุณอลันเบเกอร์เหมือนกัน โดยที่หลังจากนั้นคุณ Iso Toilet จะเดินเข้ามา แล้วก็เอามือมาปิดกล้องของเราครับ แต่ก่อนที่เราจะโดนปิด เราจะเห็นหน้าของคุณ Iso Toilet ที่เขียนว่า sorry ที่แปลว่าขอโทษ เสียใจ โดยที่คุณไอโซ toilet จะพูดอะไรสักอย่างด้วยครับ แต่ผมได้ยินไม่ชัด ฟังยากมากๆ ผมได้ยินคำว่าคัดคัสอะไรสักอย่าง ผมจะกรอให้เพื่อนๆฟัง แล้วลองฟังกันดูนะครับ เพื่อนๆได้ยินว่าอะไรบ้าง โอ้โห ผมฟังเป็นสิบรอบ ได้ยินแต่อะไรคัดคัส